สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวริศราพิสารภพ
สวัสดีค่ะ และดิฉันนางสาวชยานีแข็งมาก
วันนี้นะคะก็มีกิจกรรมวันไหว้ครูของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีสามบ้านนานะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ พอรู้สึกยังไงบ้างคะกับกิจกรรมในวันนี้
ก็ หลังจากที่มันหายไปสองปีโควิด มันก็รู้สึกดีว่าเราได้กลับมาทำในสิ่งที่มันมันต้องทำอะนึกออกไหมมันต้องทำ แล้วก็ มันก็นึกสภาพว่าเราก็เคยเป็นนักเรียนแล้วมันก็ทำอย่างนี้ มันก็เป็นภาพย้อนหนึ่งว่าเอออยากให้นักเรียนมันได้ได้ทำในสิ่งที่ดีๆมันได้เริ่มต้นนึกออกไหมได้คิดว่านี่คือ คือ มันเหมือนพ่อแม่คนที่สองอะนึกออกไหมครูก็คือพ่อแม่คนที่สองที่เราเรียกลูกก็เป็นลูกศิษย์ไงนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ เป็นกิจกรรมที่มันจัดดีๆแล้ว แล้วลูกศิษย์ก็จำได้นึกออกไหมจำได้อย่างนี้จำได้ต่อไปพอเห็นก็จำได้เลยประมาณนี้นะ เป็นภาพอะไรที่เป็นความผูกพันระหว่างลูกศิษย์กับครูที่ดีอะไรประมาณนี้
ผอมีอะไรอยากจะบอกกับนักเรียนไหมคะ
ก็แค่อยากให้นักเรียนได้ทำหน้าที่นักเรียนที่ดีนึกออกไหมคำปฏิญาณตนที่จะกล่าวในวันนี้ มันก็ได้ยึดมั่นในสิ่งนี้ว่า โอเคเรามีหน้าที่เป็นนักเรียนต้องทำอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ นะเพื่อความเจริญของตัวเองของลูกๆด้วยอะไรเนี่ยประมาณนี้
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีตากล้องคนสวยของเรานะคะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ถ่ายบรรยากาศ วันนี้รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ ถ่ายอะไรไปบ้างคะ วันนี้ได้ถ่ายบรรยากาศในงานวันครูนะคะ แล้วก็ ถ่ายเกี่ยวกับ เพื่อนๆ อ๋อถ่ายเพื่อนๆน้องๆนะคะ แล้วก็เก็บบรรยากาศนะคะ ก็สุดยอดมากเลยนะคะตากล้องของเรานะคะ วันนี้ก็ เลิกแล้วนะคะ งานวันครูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้นะคะ สวัสดีค่ะ